ยมีโนวาด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห โนวาตัวนี้เป็นโนวา4เกียร์นะครับ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยอีกคันนะวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์เอ็ม โอ้โห ชุดสีเดิมโรงงานเลยครับคันนี้ วิกเตอร์เอ็มตัวสุดท้ายนะครับวิกเตอร์แท้ๆเลย โอ้ย มาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับขากลับ กำลังจะกลับกรุงเทพกันนะครับหลังจากที่ ไปส่ง รถให้กับ เฮียดอนนะครับที่จังหวัดพะเยานะฮะตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับเนาะปรากฏว่าเดินขับรถผ่านมาเจอสะดุดตาร้านมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านพิภพมอเตอร์นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีรถรุ่นไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็รุ่นไหนที่ผมกำลังอยากจะหานะครับเอากลับไปที่กรุงเทพบ้าง ไม่รู้ว่าจะ แหม จะมีแบบให้เอาไปสักคันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ คือรถ ที่ร้านเนี่ยโอ้โหมีแต่รถแบบว่า เดิมๆนะ โอ้นี่อย่างดรีมนะครับ อันนี้ก็ดรีมเหมือนกันโอ้โหนี่สะดุดตาคันนี้เลย ขวัญใจยุค 90 ของเรา โนวา ตัวนี้เป็นโนวา4เกียร์นะครับ ยังไม่รู้ราคานะเดี๋ยวผมขอพาทัวร์ในร้านก่อน รถสวยนะชุดสีทำสีใหม่ ก็ขายตามสภาพแล้วครับแต่ไม่รู้ว่า เฮียแกจะขายเท่าไหร่นะครับมีโนวานี่น่าสนใจ เวฟก็อยากเอากลับนะแต่ไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับดูแล้วก็แบบรถบ้านๆเดิมๆหมดเลยอะ เวฟ100อันนี้เวฟ100ตัวเก่าเลยคาบูโอ้โหอันนี้ก็เวฟ100อีก อันนี้ก็ตัวแบบตัวเก่าๆเลย เวฟเอส โห คลิก ตัวนี้เป็นคลิกตัวแรกเลยนะครับคาบู คลิกหัวฉีดคลิกหัวฉีดฟีโน่ก็มี โอ้นี่ก็คลิกตัวคาบูนี่ KSR สวยมากเลย สีชมพูมาเลยครับ โอ้สวยอ่ะโอ้โห วิกเตอร์คันนี้นะ เห็นแล้ว อยากจะเอากลับบ้านด้วยเลยอ่ะ ฟังเสียงนิดนึงนี่ โอ้ รถเดิมดีจังอะ โอ้โห รถโคตรเดิมเลยฮะ ชุดสีเดิมโรงงานเลยครับดูสภาพแล้วเครื่องนี่ผมว่าน่าจะยังไม่แกะด้วยซ้ำนะ เนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานเลย นั่นไง เสื้อนี่ยังน่าจะเสื้อ พวกน็อตยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะเลยนะครับ รถเดิมมาก ไม่เดิมแค่ท่อกับล้อที่ทำมาแล้ว โอ้น่าสนใจน่าสนใจวิกเตอร์คันนี้ เฮ้ย นี่ เวฟเยอะมากเลยตามต่างจังหวัดนะครับก็ประมาณแบบ ราคาก็ ยังไงเดี๋ยวลองสอบถามดูเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคันไหนที่พอจะเอากลับไปด้วยได้
ปี61เนี่ยถ้าอย่างนี้
กำลังดูรถกันอยู่นะครับ
แถวพะเยาลำปางเนี่ยมันขายได้สบายสบาย แต่มัน
เวฟอะหลักๆเลยรถตามต่างจังหวัดนี้เวฟเยอะเลยนี่มีรถรุ่นใหญ่อยู่ มีรถรุ่นใหญ่อยู่2คันนะ CBR ตัวนี้เป็น CBR 300 ตัวที่มันเป็นตัวแต่งออกมาจากโรงงานนะครับ
ก่อนออกไปวี
แล้วก็ตัวนี้ CBR 150
มันต้องเก็บก่อน ไม่ต้องเก็บอะไร เกือบ30
300นี่เท่าไหร่ CBR 300
ไอ้40,000ครับ
40,000
40,000 บาท
40,000 บาทไอ้150นี่ล่ะ
อันนี้35,000
35,000สภาพยังสวยๆอยู่เลยอันนี้สตาร์ทได้เนาะ
ครับครับ
ตัวนี้มันเป็นท่อแต่งออกมาจากโรงงานนะครับ ไม้32,000โอ้โห เฟี้ยวเลย ตอนนี้ที่เตะตาอยู่นะที่อยากได้มากๆเลยก็คือโนวาวิกเตอร์นะครับแล้วก็ ตัว อะไรนะโนวาวิกเตอร์แล้วก็พวกเวฟนะครับที่อยากได้อยู่ตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องคุยเรื่องราคานะครับกับ เถ้าแก่เจ้าของร้านพิภพมอเตอร์นะใครที่สนใจ อยากจะได้คันไหนมันเยอะเหลือเกินก็ ราคาหลักๆก็ มันก็มีนะ10,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทนะครับอันเนี้ยที่เขาขายกันอยู่นะ แต่ว่าพูดถึงว่าราคาจะเอาไปขายต่อนี่ก็ยากแล้วครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะ สุดแล้ว นี่อย่างเวฟ100คันนี้ โหเดิมมาก เดิมๆเลยฮะ ตัวนี้ก็เวฟ100เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัว ใหม่กว่านะครับ เป็นเวฟ100 U-Box ตัวนี้ก็เป็นเวฟ100ตัวแรกๆเลย
นี่รุ่นนี้มันจะตัวแรก
จะได้เอากลับไปสักคันไหมเนาะ
ได้อยู่ประมาณ35,000น่าจะมาถึงกับตอนนี้น่าจะ31,000เพราะปีแล้วมัน34,000
อันนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยกรอมนี่
จากคนที่เรา
กรอม
ตัวนี้ก็ขายแล้วเนี่ยตัวนี้
MSX
วันจันทร์ลูกค้าจะมาเอา
Summer รถสภาพดีทั้งนั้นเลยเนาะ
สวย
รถสวยทุกคันเลย
พร้อมใช้
พร้อมใช้พร้อมใช้ รถแกค่อนข้างที่จะ คัดนะ เท่าที่ผมดูนี่คือคัดเลย แต่ก็มีแบบ KSR นี่เท่าไหร่ KSR 17,000พี่เก่งสาย KSR ไหมเหรอ
สตาร์ทเท้าแบบ
น้ำมันหมด สวยอะ สภาพดีมากเลย อ่ะใครสนใจผ่านไปผ่านมาที่ พิภพมอเตอร์นะฮะแวะมาได้นะครับ พิกัดก็อยู่ตรงแยกบ้านใหม่นะครับ ติดกับไฟแดงพอดีพอดีเลย อยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลย ใครที่เป็น FC ที่อยู่โซนทางพะเยานะ อยู่แถวโซนบ้านใหม่ก็เข้ามาดูได้ครับ ดูแล้วราคาก็ซื้อใช้ได้ครับ ก็เป็นราคาที่เขาขายกันอยู่ นะครับ แล้วก็รถแต่ละคันนี่เท่าที่ผมดูสภาพนี่ก็คือกิ๊บกิ๊บ สวยๆทุกคันเลย แล้วก็รถเดิมๆทุกคันเลย นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูว่าผมจะได้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับกรุงเทพหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอไปคุยเรื่องราคาก่อน ยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่อยากได้รุ่นไหนก็ทักเข้ามา